หลวงพ่อเอีย วัดบ้านด่านศรัทธาอุดม ปราจีนบุรี พระเถราจารย์ผู้มากด้วยบารมีธรรม มีอำนาจจิตแก่กล้า ประวัติ ปฏิปทา พระครูสังวรกิตติคุณ หรือหลวงพ่อเอีย เกิดที่บ้านด่าน หมู่ห้า ตำบลเกาะลอย อำเภอประจันคาม จังหวัดปราจีนบุรี เมื่อวันอังคารที่ เก้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด บิดาชื่อเทียว มารดาชื่อมา ขยันคิด ทั้งสองถึงแก่กรรม ตั้งแต่หลวงพ่อเอียยังเยาว์ บรรพชา อุปสมบท หลวงพ่อได้บรรพชาเป็นสามเณร เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ตอนนั้นอายุได้เพียง สิบเจ็ด ปี เพราะจิตใจเลื่อมใสศรัทธาในพระสัทธาตุทั้งสี่ ดิน